ล้างหูหมูล้างสะอาดจักหน่อยแล้วก็ อีนางสิหั่นเป็นชิ้นน้อยๆก่อนแล้วก็จั่งเอาไปต้ม อันของที่เก็บในตู้ฟรีซเก็บไว้โดนหลายก็บ่ดีเด้พี่น้อง <laughs> แต่พูดถึงหูหมูมันก็บ่ได้โดนนะ อืม ตอนแรกว่าสิเฮ็ดหมูกระทะกินตอนแรกนึกอยากกินหมูกระทะ นึกอยากกินหมูกระทะแต่หมู่บ้านนี่พี่น้อง แต่ว่าอีนางมีอันนี้ ไปได้ผักตังโอมาไปได้ผักขึ้นช่ายมาเดี๋ยวมันสีเหลืองเนี่ยค่ะผักไทยซื้อมาได้บ่โดนดอก ต้องฟ้าวกินต้องเฮ็ดเมนู หลายๆเมนไอ ต้องเฮ็ดเมนู กินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเน่านี่เห็นบ่ นี่ก็เริ่มบ่ดีแล้วเดี๋ยวอีนางสิเฮ็ดอันสองเมนูก็คือ มื้อนี้เฮ็ดยำแม่นบ่มื้ออื่นเฮ็ดหมูกระทะหรือสุกี้นั่นล่ะ นี่เลือกเอาอันที่ว่ามันเหลืองๆก่อน กินมื้อนี้อันเขียวๆเก็บเอาไว้กินมื้ออื่น ซื้อผักไทยก็แบบนี้แหละพี่น้องคะซื้อผักไทย ก่อนที่จะซื้อนี่ต้องคิดก่อนเด้ว่าสิกินเมนูอีหยัง ไอ้ แพ็คหนึ่งเฮ็ดได้จักเมนู เราจะกินเมนูอีหยังแหน่จังซี้สิเฮ็ดมื้อนี้กินเมนูนี้แล้วก็มื้ออื่นสิกินเมนูอีหยังที่ว่ามันใส่ผักอันเดียวกันน่ะนะ ต้องคิดแบบนี้ ถ้าบ่งั้นนะซื้อมานะเน่าถิ่มเบิดเสียดายของ มันก็บ่แม่นถูกๆเนาะ นี่อันนี้เฮ็ดยำ ที่เหลือมื้ออื่นเฮ็ดอันหมูกระทะ กินคนเดียว <laughs> กินคนเดียว บางที่ไปไปไปถึงร้านเอเชียนี่ร้านไทยร้านเอเชียนี่นึกบ่ออกได้ว่าสิกินอีหยังว่าสิเฮ็ดอีหยังนึกบ่ออก แต่พอย่างออกจากร้านเอเชียหรือว่ามื้อไหนบ่ได้ไปร้านเอเชียนะ สิกินอันนั้นสิเฮ็ดอันนี้อยากได้อันนั้น นึกพ้อบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ย่างไปตลาดยามใดก็พ้อ โอ้ โอ้ย ผักยำ ยำหลายๆ กินบ่เบิดก็เก็บไว้กินรอบดึก หอมใหญ่ ไปร้านไทยเมื่อวานนี่ก็อยากได้ผักซี่อยู่เด้แต่ก็บ่รู้ว่าสิเอามากินกับเมนูอิหยังผักซี่ก็ได้ ซื้อมาเดี๋ยวสิเน่าถิ่มอีกแหละ ตั้งแต่อีนางมาอยู่นี่นี่รู้สึกจะรู้สึกว่าประหยัดขึ้นหลายพี่น้อง ประหยัดขึ้นหลายค่ะรู้จักใช้เงินหลายขึ้น แบบว่าบ่แม่นว่าใช้เงินหลายขึ้นแบบ อันนั้นเด้แบบว่ารู้จักประหยัดรู้จัก ใช้เงินประหยัดขึ้นนะแม่ มะเขือเทศก็มีแต่ว่าบ่ใส่เพราะว่าบ่กิน <laughs> แล้วก็มีเห็ดเข็มทอง มีเห็ดเข็มทองด้วย ใส่เห็ดเข็มทองด้วย อร่อยอร่อย เดี๋ยวอันนี้เราจะลวก แล้วก็หมูยอ เอ้ยไก่ยอ ไก่ยอนี่พี่ว่อให้มา นี่ เราเฮ็ดกิน เราก็แบ่งมาให้ อีนางเสีย ใส่ยำครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ใส่ไว้เฮ็ดอัน อิหยังวะ ก๋วยจั๊บ ยวน อีนางมีก๋วยจั๊บยวนอยู่ ใส่เท่านี้ก็พอแล้วอย่ากินเยอะมันเปลือง เพราะว่าเรามีแนวใส่หลายอย่างอยู่ อันนี้เก็บเอาไว้ แล้วก็มีนี่บักหอย อีหอย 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 วุ้นเส้นนี่ก็ได้แล้ว รอลวก เดี๋ยวมาแกะหอยกันก่อน แกะหอยก่อนพี่น้อง เราไปเก็บเองได้หอยอ่ะ พี่บอกเราไปเก็บเอง เก็บแล้วเราก็ลวก ต้มแล้วเราก็แบ่งมาให้ แกะใส่ยังดีวะ เดี๋ยวแกะหอยก่อน